สวัสดีครับ พบกับผม Junior Hobby เช่นเคยนะครับสำหรับคลิป EP นี้นะครับ ก็จะมาอยู่ในช่วงรีวิวของนะครับสำหรับสิ่งของที่ผมจะรีวิวภายในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ ZD Toys Iron Man Mark 1 นะครับ ซึ่งเป็นตัวล่าสุดนะครับของทางค่าย ZD Toys ที่ออกมา เดี๋ยวผมหมุนโชว์กล่องให้ดูสักหนึ่งรอบก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมก็ได้รับการสนับสนุนมาจากพี่กิติเช่นเคยนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์เพจของพี่กิติด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเพจเอาไว้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูรีวิวกันได้เลยนะครับ เริ่มดูกันในส่วนของจุดขยับของส่วนหัวนะครับ หัวสามารถหมุนได้ 310 องศานะครับผม แต่การก้มการเงยนะครับ จะค่อนข้างได้น้อย เพราะว่าจะติดช่วงเกราะตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงเกราะของท้ายทอยนะครับผม ก้มนะครับ ได้นิดหน่อย เงยก็ได้นิดหน่อยนะครับผม โอเค คราวนี้เราจะมาดูในส่วนของช่วงแขนนะครับ แขนสามารถหมุนได้ 310 องศานะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะไม่สามารถดึงได้ ดึงออกมาได้เหมือน Mark 42 นะครับผม แล้วก็ช่วงไบเซ็ปนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่สามารถหมุนได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตรงเกราะไหล่ของเขาอ่ะจะเป็นแบบว่าใหญ่ๆเลย ทำให้ตรงเนี้ยหมุนไม่ได้นะครับผม มาดูในส่วนของข้อพับแขนนะครับ ข้อพับแขนสามารถพับได้แค่จังหวะเดียวนะครับ ต่างจาก Mark 42 นะครับผม เดี๋ยวผมจะพับขึ้นมาให้ดู เนี่ยครับ พับขึ้นมาได้น้อยมากๆนะครับผม แต่เมื่อแลกกับรายละเอียด detail ที่ได้มานะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับผม แขนข้างซ้ายข้างขวารายละเอียดจะไม่เหมือนกันนะครับ ข้างนี้นะครับ เอาไว้นี่ครับ ถ้าใครสังเกตนะครับ Iron Man ภาค1ครับ ตรงจุดเนี้ยจะเป็นสวิตช์เอาไว้กดชนวนนะครับผม เพื่อทำให้ Iron Man บินหนีออกมานะครับ จากสถานที่ที่เขาโดนลักพาตัวไปนะครับผม ในส่วนของเอวนะครับ จะไม่สามารถหมุนหรือก้มเงยได้นะครับ เพราะว่าชิ้นเกราะนะครับ จะเป็นหล่อมาชิ้นเดียวเลย มาดูในจุดขยับของส่วนต้นขานะครับผม เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเตะไปข้างหน้าให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เตะขึ้นไปข้างหน้านะครับ ก็ค่อนข้างได้เยอะนะครับ เพราะว่าตรงเกราะของ Mark 1นะครับ ช่วงนี้ช่วงเป้าจะไม่ได้มียื่นลงมาเหมือน Mark 42 นะครับ เลยทำให้เตะออกไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเตะไปข้างหลังให้ดูนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ คราวนี้ผมจะมาลองดึงตรงต้นขาลงมานะครับ เพื่อเพิ่มจุดขยับนะครับ ให้มันเตะได้มากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดึงเลย พอดึงออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองเตะข้างหน้าดู นี่นะครับ เตะขึ้นไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ ประมาณ 45 องศาได้เลย เดี๋ยวลองเตะไปข้างหลังดูนะครับ ก็ประมาณ 45 องศาเช่นกันนะครับผมค่อนข้างดีเลย แล้วในส่วนของต้นขานะครับช่วงนี้ก็สามารถหมุนได้นะครับ โอเคแล้วก็มาในส่วนของช่วงข้อพับช่วงหัวเข่านะครับตัวนี้จะพับได้แค่จังหวะเดียวนะครับเพราะว่าตรงช่วงต้นขาจะไม่มีจอยไว้พับขึ้นนะครับเหมือนของ Mark 42 ก็เลยพับได้จังหวะเดียวนะครับเดี๋ยวจะดูนะครับว่ามันพับได้เยอะหรือเปล่า ก็ในระดับหนึ่งนะครับ มาดูในส่วนของช่วงเท้านะครับผมเท้าสามารถหมุนได้360องศานะครับ แล้วก็ดันลงดันขึ้นได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ Accessory ก่อนเลยนะครับผม มาดูในส่วนของ Accessory นะครับผมของที่แถมมาให้นะครับสำหรับ Iron Man Mark 1 นะครับก็จะประกอบไปด้วยฐานนะครับผมแล้วก็ลูกไฟ2ลูกแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเหมือนเป็นประมาณเครื่องยนต์นะครับที่ติดครับข้างหลังของ Mark 1 นะครับ ของก็จะแถมมาค่อนข้างน้อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่า ดีกว่าอันก่อนๆที่ว่าเนี่ยครับลูกไฟ จะไม่เหมือนกับเอฟเฟกต์ไฟนะครับที่แถมมาให้กับ Mark 2 ถึง Mark 42 นะครับที่ออกมา โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับว่าแต่ละส่วนมันประกอบกันยังไงบ้าง เริ่มกันที่จุดแรกกันนะครับอันนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับที่อยู่ด้านหลังของ Mark 1 มันจะมีรูเนี่ยนะครับเอาไว้เสียบเข้าอยู่ แล้วดูเหมือนตรงนี้นะครับตรงนี้ เท่าที่ผมสังเกตนะมันจะคล้ายๆกับ Iron Man Mark 3 กับ Mark 2 ที่เป็นระบบ LED นะครับที่ปุ่มเนี่ยมันจะคล้ายๆเป็นปุ่มเปิดปิดสวิตช์แล้วปุ่มไอ้ตรงเนี้ยจะคล้ายๆแบบที่ใส่สาย USB นะครับ ในอนาคตผมว่า Mark 1 อ่ะอาจจะทำเป็นแบบมีไฟด้วยนะครับยังไงก็รอติดตามข่าวสารได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยครับวิธีประกอบครับก็ใส่เข้าไปง่ายๆเลยครับ หาบล็อกนะครับผมรูของมันให้ตรงแล้วก็ดันเข้าไปครับผม นี่ ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูในส่วนของลูกไฟนะครับ มาดูในส่วนของลูกไฟนะครับลูกไฟนะครับก็จะเป็นการหล่อบล็อกเดียวมาเลยนะครับผมก็จะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ โอเคต่อไปเราจะมาลองวิธีใส่กันนะครับว่ามันจะใส่กันยังไง นี่นะครับตรงของ Mark 1นะครับจะมีรูตรงนี้ทั้งแขนซ้ายและแขนขวานะครับผมให้เรานะครับทำการเอาเนี่ยครับตรงลูกไฟไปใส่เข้ากับบล็อกรูจอยนี่เลย คราวนี้เราก็จะได้ Iron Man Mark 1 นะครับที่กำลังปล่อยไฟนะครับทำ อารมณ์เหมือนประมาณภาค1นะครับผมที่โทนี่สตาร์นะครับใส่ชุด Mark 1 เพื่อทำลายนะครับฐานทัพที่โดนจับตัวไปนะครับ ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ แต่ติดแค่ว่ามันอาจจะขยับยากหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบสเกลนะครับ ตัวซ้ายสุดนะครับก็คือ Iron Man 2020 หรือ Iron Man 2020 นะครับ เป็นงานค่ายของ Hasbro นะครับ สเกล 1:12 นะครับ ส่วนตัวตรงกลางนะครับก็จะเป็น Iron Man Mark 1 นะครับผมของค่าย ZD Toys และส่วนฝั่งขวาสุดนะครับก็จะเป็นงาน Hot Toys Iron Man Mark 41 นะครับ ก่อนจะไปสรุปนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ Custom หรือ Modify นะครับผมทำสี Iron Man Mark 1 ใหม่ก่อน แล้วก็จะทำส่วนดวงตาตรงนี้นะครับ ให้กลายเป็นสีดำทั้งหมดโดยการใช้ปากกาเนี่ยครับของ Tamiya โอเค เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปก่อนทำแล้วก็หลังทำให้ดูนะครับผม เดี๋ยวรอรับชมได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปสรุปนะครับ ผมได้เอา Iron Man ตั้งแต่ Mark 1 ถึง Mark 7 นะครับ แล้วก็ Mark 42 นะครับ ของค่าย ZD Toys นะครับ ที่ทำการผลิตออกมานะครับ เอามายืนเรียงนะครับผม ให้อารมณ์คล้ายๆเหมือน Iron Man ภาค 3 นะครับ ที่โทนี่สตาร์นะครับกำลังทดลองชุดเกราะ Iron Man Mark 42 อยู่นะครับ แล้วก็จะมี Iron Man ตั้งแต่ Mark 1 ถึง Mark 7 นะครับ วางเรียงแถวอยู่ข้างหลังนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับผมยังไม่มีตู้ Hall of Armor นะครับ เดี๋ยวกำลังตามหาอยู่นะครับผม ถ้าท่านไหนมีนะครับที่จะปล่อยราคามิตรภาพก็ทักมาได้ที่ Facebook ส่วนตัวได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันเลยนะครับ ข้อสรุปของ ZD Toys Iron Man Mark 1 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่สวยคุ้มค่ากับราคามากๆ แต่อาจจะติเรื่อง 2 เรื่องนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์นะครับที่แถมมาค่อนข้างน้อย แล้วก็จุดขยับนะครับที่อาจจะไม่ได้ฟรีสไตล์เหมือนรุ่นก่อนๆนะครับ แต่ก็แลกมากับ detail นะครับที่สวยเหมือนจริงมากๆ ท่านไหนนะครับที่สนใจอยากมีไว้จับจองนะครับ ก็สามารถทักหาเพจของพี่กิติได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ของเพจเอาไว้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ สำหรับ ZD Toy ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ZD Toys Iron Man Mark 50 นะครับ ถ้าท่านไหนนะครับ อยากจะสนใจจองหรือ Pre-order ไว้นะครับ ก็สามารถทักหาเพจของพี่กิติได้เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผม Junior Hobby ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมจนจบสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นการรีวิวของอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบสำหรับวันนี้ผม Junior Hobby ขอขอบพระคุณครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ